พี่ พี่
มึงอย่าลุกนะโอ มึงอย่าลุกนะโอ
ไอไอยู
คาดว่าโอบิตะน่าจะเห็นใครมองอยู่ตรงหน้าต่างนะ เออ
อ่าอ่า ยู
อืม
ขณะนี้อาจารย์ยูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับตามตามดู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม ก่อให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบอาจไม่เหมาะสมกับเยาวชน น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชากับหนังโป๊เฮ้ย
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ แก๊งค์กลัวผีนะครับรายการนี้มีทุกอย่างยกเว้นสาระรายการที่เราจะออกอากาศทุกวันพุธจะลงเวลาไหนแล้วแต่พวกเราถ้าอยากทราบเวลาไหนช่วยกด subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปพวกเรานะครับ
เราจะมาสำรวจบ้านร้างกลางป่าเขาบอกว่าบ้านเนี้ยมีอายุยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีเคยเคยมีคนอยู่นะแต่ปัจจุบันไม่อยู่แล้วเพราะอะไรไม่มีใครอยู่ได้เราจะพาไปสำรวจความหลอนเลยครับตามพวกเราไปเลย
อืม ป่ะ ครับ
ทางเข้านี่อาจจะเข้าลำบากนิดนึงเพราะว่า
ระวัง ระวังสายไฟนะ
เขาเรียกหญ้าอะไรนะที่มันตำขาน่ะ เดี๋ยวหญ้าเจ้าชู้
อยากจะชู้อ่า
โอเคโอเคครับทางเข้าอาจจะดูรกร้างไปหน่อยแต่ว่า ทำเพื่อคนดูน้องๆทุกคนนะ อยากให้แบบ คือมีคนแนะนำมาเยอะมากให้ไปตรงนั้นไปตรงเนี้ยเราก็พยายามมาตามที่คำเรียกร้องบอกนะ ไม่ดูไม่ได้แล้วนะทำเพื่อคนดูจริงๆเลิฟๆ
รักนะ
เฮ้ยอันนี้อะไรศาลาใช่ไหมเนี่ย
ศาลาศาลาแปดเหลี่ยม
อ๋อนี้
ใช่ใช่นี่ศาลาแปดเหลี่ยม
ก่อนก่อนจะไปถึงตัวบ้านเรามาเจอศาลาแปดเหลี่ยมก่อนมาดูกันเลย
แค่ระวังหนาม
โอเคครับอันนี้เห็นเห็น กล้องซูมเนี่ยเห็นตัวบ้านไหมนะ
อ่ะ
อันนั้นตัวบ้านแต่เนี่ยมีศาลา ศาลาแค่เห็นศาลาก็ก็ขนลุกแล้วนะ พูดจริง ไปตามมา
ป่ะป่ะ
ไหนๆก็มาแล้วเพื่อเพื่อทุกคน
ยับ
เฮ้ย เฮ้ย
ยับยับยับ
เริ่มมีคนที่กูรู้จัก
ดูดิ
โหกำลังนั่งกินเหล้ากันเลย
เราจะเปิดไหมมีจอมปลวกนั่นนะ
เห็นไหมข้างหน้า
ไม่เข้าได้ไหม
น่ากลัวจริงวะ โอเค
นำได้ไหม
โหโอบิตะรุ่นนี้ละลุย
ไปไปไป ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้โหแบบ
ทำไมโอกลัวเนี่ย
มันอึดอัดมัน
เฮ้ยอย่ากลัว วันนี้เราใส่เสื้อทีมงานมานะครับดูเป็นมืออาชีพขึ้น อ่ะ
เฮ้ย
โอเค โอ้
แก๊ป
ตามมาเลยครับทีมงานกล้องตามมา ดูให้จบนะครับน้องๆไป
มัน อึดอัดนะ
เฮ้ยแต่แต่ถ้าว่าบ้านไม่ร้างเนี่ยบ้านไม่ร้างเนี่ยผมคิดว่าน่าอยู่นะดูจากการดีไซน์เขา
บ้านสวยโครงสร้างดีมาก
เนี่ย ร้านเนี่ยเหมือนสังสรรค์กันเลยเหมือนในรูปถ่ายนั่นเลยเฮ้ย
เฮ้ย เสียงนกพิราบ
โอ้ กูแม่งตกใจเสียงนกตลอดเลยเวลาสำรวจ อ่ะไป ตามมาห้องแรกก่อนโอ้ ฝ้าพังหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะมีแค่สามห้องเนาะ
อืม
ตามผมมาดูเลยห้องต่อไป ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนห้องนอนมีสองห้องเลย มา โห
อุดม
อุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินของ
อุดม ไปด้วย
ของขี้นก
ขี้นก
สังเกตไหมบ้านสมัยเก่าเนาะไอ้เขาเรียกว่า ร้างอยู่กลางป่าเลยนะ ทำไมเอ้ย
อะไร
ทำไมเขานึกไงมาสร้างบ้านในกลางป่าก็ไม่เข้าใจเนาะ
แต่ดีไซน์ดีนะ
สรุปมีสามห้องนอนสองห้องน้ำ แต่บอกตรงเฮ้ย บรรยากาศเริ่มแบบ
น่ากลัวเลย
บรรยากาศแบบเริ่มน่ากลัวจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า
อะไร
เฮ้ย
พิราบพิราบ
โอ้เสียงนกเสียงนก โอ้ ใครจะนอนได้ไหมไข่วัดนกตายดิยัง
เสียงร้องไหม
เสียงนกเสียงนกเสียงนกไม่มีอะไร
ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องสมัยผมเป็นวัยรุ่นสมัยเมื่อก่อนนี้เนาะ
อ่า
อ่า
ผมเป็นคนไม่กลัวคนนะครับเนาะ
อ่า
นะครับผมก็ไปเลยครับคือ นะครับก็ไปเจอก็ไปเจอเขากำลัง
เฮ้ยขี้
มันคือขี้ใช่
ไปเจอเขากำลัง
ใช่มัน
สุดสุดสุดแล้วว่านะครับผมไม่เล่าแล้วครับจบจบตั้งแต่ขี้แล้วครับไม่ต้องเล่าแล้ว
อ่า ต่อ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 เล่าต่อกันเล่ากันอ่า
นะครับ แล้วก็คือ
เป็นคนไม่กลัวคน
ให้ผมเป็นคนไม่ไม่กลัวคนครับคือเมื่อก่อนนี้ผมก็ไปนะครับก็เจ็ดผมก็ไปไปเจอเลยครับเจ็ดแปดคน
อ่าเจออะไร
นะครับ ฮะ
เจออะไรเจออะไรคน
ไปเจอคนนี่แหละเจ็ดแปดคนครับ
เอาเจอคนนะอ่าอ่า
ผมก็เข้าไปคนเดียวเลยเจ็ดแปดคนเข้าลุมผมทีนี้
เออ
นะครับทีนี้ในมือผมก็ถือสามแปดอยู่
สามแปดนี่มี
เออถือคือในมือผมผมถือสามแปดอยู่ผมก็ตัดสินใจเลยกล้ากลัวๆเนาะ
อ่า อ่า
อ่า
เออแล้วผมก็ตัดสินใจได้ครับ ปั๊บจั่วออกมาครับก้าวออกครับบอดทันทีครับ
อ่ะผมจะมาถามคนที่มีสัมผัสผี ก็คืออาจารย์ยูนะครับว่ารู้สึกอะไรไหมที่มาสำรวจในบ้านร้างกลางป่าแห่งนี้นะครับ
รู้สึกนะครับวิววิวประมาณนี้นะครับแต่บ้านหลังนี้นะผมเห็นมาตั้งแต่เด็กเนาะ ก็น่าจะหลังนี้น่าจะเกินสามสิบปีนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้เข้ามาใกล้ชิดขนาดนี้เนาะแล้ววันนี้เข้ามากลางคืนด้วยนะครับก็บรรยากาศวังเวงไม่วังเวงนะครับรู้สึกว่าเหมือนมีใครเดินตลอดเวลาเลยนะครับระแวงมากนะครับ
อ่า ผมก็บอกตรงแม่งวังเวงจริงเนี่ย
น่ากลัว
ไอ้ที่รีสอร์ทร้างอะไรยังไม่น่ากลัวเท่าอันนี้เลยนะผมบอกเลย
แล้วก็อย่างนึงครับไฟฉายผมแบตจะหมดนะครับ
เออเหมือนเหมือน มันเหมือนมีคนมาจ้องมองแอบดูตรงหน้าต่างวับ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 อะแต่พอหันไปก็ไม่เห็นเลยไง
มันรู้สึกเหมือนมีคนมองตลอด
อาจารย์อยู่สัมผัสได้ใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ครับตรงนั้นก็คือ ตรงนี้นะครับศาลาแปดแปดเหลี่ยมนะครับมันเป็นเขาก็เรียกมันมีหลายมันมีหลายหลายอย่างเนาะส่วนมากคนไทยเขาไม่ค่อยทำนะศาลาแปดเหลี่ยม
อืม มันเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่าอาจารย์อยู่ศาลาแปดเหลี่ยมเลย
พวกที่เขาศาลาแปดเหลี่ยมเขาก็จะเป็นพวกที่เขาไว้แบบพวกกันผีนะพวกกระจกแปดแปดเหลี่ยมให้หน้าบ้าน
อ๋อ คล้ายๆแบบศาสตร์จีนใช่ไหม
ใช่ครับเป็นศาสตร์จีนนะครับ นั่งตรงกลางนี้น่าจะ โอเคกว่านะครับแล้วก็
ถามก่อนว่าอาจารย์ยู ที่จะให้ โอบิตะร้องเนี่ยคือให้ลองทำอะไร
เดี๋ยวให้โอบิตะนะครับเขานั่งตรงนี้นะครับคือตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านเนาะ ครับถ้า
เราต้องนั่งตรงนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ตรงกลางเลยครับถ้าถ้าเกิดจะมีอะไรนะครับเขาก็น่าจะออกมาจากบ้านเพราะตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ
อ่า
ถ้ามีคนอยู่บ้านจริงเขาต้องสงสัยว่าใครมานั่งอยู่หน้าบ้านเขา
อ๋อ
นะครับ เขาเขาก็น่าจะเดินออกมาดู นะครับ
โอเค
ถามฉันหน่อย
ก็โอเคนะครับ ก็ก็ประมาณนี้เนาะ
ถ้ามีอะไรก็โอบิตะตะโกนเรียกเลย
ส่วน นะครับ ส่วนผมกับจานแอดนะครับ ก็จะไปยืนด้านหลังตากล้องแล้วนะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็จะ มีบทเชิญนิดๆหน่อยๆนะครับ
โอเคบอกเลยอี
นะครับ
พี นี้หลอนจริงๆหลอนมาก
รอดูโอบิตะแล้วกันนะครับ โอเคครับ
โอเคอ่ะเราจะเริ่มทำพิธีกันเลยนะครับ
รอติดตามชมด้วยนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ จะเตรียมตัวให้โอโอบิตะจัดท่าทางหันหน้าเข้าตัวบ้านก่อนนะเพราะว่าไปตามความเชื่อของอาจารย์ยูที่เขามีเซนส์ คือหันหน้าเข้าตัวบ้านอยู่ในศาลาแปดเหลี่ยมเป็นศาสตร์ของจีนพวกกันผีไง ถ้ามีจริงวิญญาณที่อยู่ในบ้านก็จะออกมามองดูว่ามีใครมาอะไรแบบเนี้ยจะทิ้งให้โอบิตะอยู่คนเดียวนะครับย้ำคนเดียวแต่พวกเราจะอยู่ไกลๆถ้ามีอะไร
ก็วิ่ง
เราก็ได้ safe safe กันได้
ไม่ถ้าถ้าถ้ามีถ้ามีอะไรนะครับน้องๆเราจะได้วิ่งก่อนนะครับ
โอเค ครับน้องๆขณะนี้อาจารย์ยูกับโอบิตะกำลังเรียกคาถาอัญเชิญ ดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านถ้ามีจริงให้ออกมาพบปะกับโอบิตะด้วย ตะโกนแล้ว เมื่อกี้โอบิตะตะโกนผมตกใจหมดเลยอ่ะ
เห็นยัง
แย่งเข้ามา
เนี่ยเห็นไหม โอ้เอา
อ่าเห็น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 
อย่างนี้เห็นไหมโอถ้าพี่ตอบปิดไว้ยังไง
เห็นพี่เห็นเห็น
พี่เบียร์พี่เบียร์เอาเอาเอาเดียวพอ
เอาของยูก็ได้พี่
มืดดีเราพอ
ครับน้องๆขณะนี้โอบิตะกำลังนั่งหลับตา
มันใกล้ไปหรือเปล่า ว่ามันใกล้ไปนะใกล้ไปไหม หรือว่าอยู่ว่าไง
มีอะไรมุมดู
ผมบอกว่า
พี่ พี่
มึงจะลุกนะโอมึงจะลุกนะโอ
ไอไอยู
คาดว่าโอบิตะน่าจะเห็นใครมองอยู่ตรงหน้าต่างนะ เออ
อ่าอ่า ยู
ขณะนี้อาจารย์ยูเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับตามตามดูตามดูอ๋ออาจจะเป็นตาแมวอะไรทำนองนี้ใช่ไหมโอเคครับถามความรู้สึกโอบิตะเป็นไงบ้างที่วิ่งออกมาเมื่อกี้บอกตรงตกใจนะเพราะผมตกใจจริงๆ ตกใจที่ว่าจะ save เนี่ยคือกูจะวิ่งหนีเลยนะเมื่อกี้ กลัวจริงๆ
มันเหมือนแบบ แบบ มีคนมองนะ
อ่า
พอพอส่องส่องไฟไป มันมันเหมือนเป็นตาหมาตาแมวที่มันส่องโดนไฟอ่ะ
อ๋อโดนไฟแล้วเป็นประกายขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็ก็เลยแบบ
อ๋อ
เมื่อกี้อาจารย์ยูเขาก็บอกอยู่ว่า ก่อนประตูเปล่า
อ๋อ
แต่
โอเค
แต่วิ่งแล้ว
แต่ความรู้สึกเรามันมันอยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้
มันมัน มันมันอึดอัดครับมัน
โอเคผมเข้าใจ อ่ะ
เนาะ
จะพาไปอีกที่หนึ่งแล้วกันอยู่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเป็นสถานที่ก่อสร้างแต่ไม่เสร็จ อยู่กลางป่าเหมือนกันโอเคตามผมมาเลยครับ
ตรงตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่พักนะครับของ คนงานนะครับ ซึ่งมีคนงานเขมรครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า ทำไมเขาถึงยกเลิกโครงโครงการไปเนาะ นะครับ แล้วก็อยู่ดีมันก็ร้างครับ แล้วมันก็พังเสื่อมโทรมตามกาลเวลานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ยู เชี่ยมันคน คนลุกเลย
มียันด้วยเฮ้ย ลายมือพวกเขมรเนี่ยเลย
ภาษาเขมรนะ
ครับถ้าเพื่อนๆเอ้ย ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากหวนให้ใครเข้ามาลองของ ก็คอมเมนต์มาได้ใต้ด้านล่างเลยนะครับ